ปัญหาผิวแห้ง คล้ำเสียมีริ้วรอย จะหายไปด้วย การกินผักที่ทำให้ผิวใส กินแล้วผิวเปล่งปลั่งสดใส กระชับเต่งตึง ลดเลือนสัญญาณแห่งวัยได้ดี ผิวอ่อนเยาว์ กินแล้วผิวสวยแน่นะวิ ห้าผักกินแล้วผิวใสไร้ริ้วรอย ไปชมกันเลย หนึ่ง ผักใบเขียว เช่นปวยเล้งและผักเคล เป็นแหล่งของวิตามิน เอ ที่มีส่วนช่วยป้องกันผิวแห้งเป็นขุย อีกทั้งยังมีวิตามินซีมาช่วยลดความเสียหายของคอลลาเจน และอิลาสตินอันเนื่องมาจากแสงแดด พร้อมด้วยวิตามินอีมาช่วยต้านการอักเสบ นอกจากนั้นไฟโตเคมิคอล หรือสารพฤกษเคมี และโฟเลตในผักใบเขียว ยังมีส่วนช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นและมีสุขภาพดีขึ้นได้อีกด้วย โดยเฉพาะผักเคล ที่ยังมีวิตามินเคมาช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด พร้อมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มาช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ กินแล้วผิวสวยใสสุดๆ สอง บล็อกโคลี อุดมไปด้วยซัลโฟราเฟน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบและช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัย โดยจะเข้าไปกระตุ้น กระบวนการปกป้องภายในเซลล์ผิวและช่วยผลัดเซลล์ผิว อีกทั้งบล็อกโคลีก็ยังมีลูทีน มาช่วยปกป้องผิวจากความแห้ง และรอยเหี่ยวย่น พร้อมด้วยวิตามินซี มาช่วยคงความกระชับให้กับผิวะ ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน นอกจากนั้นบล็อกโคลีก็ยังมีกลูคราฟานิน มาช่วยปลอบประโลมผิวจากการโดนแสงแดดทำร้าย พร้อมช่วยลดเลือนจุดด่างดำต่างๆ ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย สาม มันเทศ อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน อี และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเบต้าแคโรทีนและวิตามิน เอ นั้น มีส่วนช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนที่ถูกทำลาย ป้องกันผิวหมองคล้ำ ริ้วรอยแห่งวัย และลดการพัฒนาของเซลล์มะเร็งผิวหนักงอได้ดี ส่วนวิตามิน อี มีส่วนช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ในขณะที่สารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยต่อสู้กับความเสียหาย และการอักเสบของผิวหนัง นอกจากนั้นน้ำมันเทศก็ยังมีวิตามินซี มาช่วยลดสิว รอยสิว ทำให้ผิวใส เรียบเนียนขึ้น พร้อมช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ไม่ทำให้ผิวแห้ง หรือหมองคล้ำได้อีกด้วย สี่ มะเขือเทศ มีลูทีนและไลโคปีน ที่มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องผิวจากความเสียหาย มอบความชุ่มชื้นให้กับผิว ต้านริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และต่อสู้กับผลกระทบจากออกซิไดซ์ของรังสี ยู วี จากแสงแดด อีกทั้งยังช่วยลดขนาดรูขุมขนกว้างให้เล็กลง ช่วยให้ผิวสะอาด กระจ่างใส นอกจากนั้นมะเขือเทศก็ยังมีแคโรทีนอยด์มาช่วยลดเลือนสัญญาณแห่งวัย และทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นอีกด้วย ห้า แครอท มีส่วนช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ และสัญญาณแห่งวัยต่างๆ อีกทั้งในแครอทยังมีปริมาณน้ำสูง ซึ่งจะช่วยขับสารพิษ และมอบความเปล่งปลั่งสดใส ให้กับผิวหน้าของเรา พร้อมด้วยวิตามิน เอ ที่มีส่วนช่วยทำให้ผิวเต่งตึง และสุขภาพดีขึ้นได้ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป